ตอนนี้ยังไม่ได้แบบ take a shower นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมาไลฟ์เสร็จก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลา ที่เป็นคนแบบแพ้อะไรง่ายมาก ควันอะไรเงี้ยโดนหน้าโดนอะไรมันปุ๊บสิวขึ้นอย่างเงี้ยก็เลยแบบเดี๋ยวรออาบน้ำทีเดียวเลย แล้วมาขายปลาก่อนครับ ปลาอร่อยจริงสดใหม่ชิ้นใหญ่กินปลาด้วย ดูฟอร์ดด้วยไลฟ์ขายไปด้วย เออ เห็นไหมล่ะ น่ารักมากนะครับพี่จุ๋ม เห็นประกรณ์กินนั่นแหละอยากกินบ้างต้องกดแล้ว แล้วใน TikTok นะครับเขาบอกเลยว่าเขาชอบมีส่วนลดมีอะไรก็ไม่รู้ เขาชอบมีส่วนลดอะไรอ่ะ ผมขออีก2บ้านมา อย่างน้อยวันนี้ให้แบบได้สัก10บ้านก็ยังดี เออ ใครที่ยังไม่เคยลองทานนะครับ สามารถทานสั่งไปทานได้นะครับ บอกเลยว่ามันอร่อยจริงๆ ใครที่ยังไม่เคยลองอยากให้ลองนะครับ อ่ะ ดูเลย แบบนี้เลย อันนี้ถือว่าแบบชิ้นน้อยนะครับ ผมเอาชิ้นน้อยมาเพราะว่าอยากให้ดูว่าแบบเนี่ยมันได้แบบถ้าได้ชิ้นน้อยไปอ่ะได้5ชิ้นเลยนะครับ ทุกคนไม่ได้กินแค่มื้อเดียว สามารถเอาเก็บแช่ตู้เย็นไว้ แล้วสามารถแบบนำมาเวฟเพื่อที่จะทานในมื้อต่อไปได้ด้วย เอ้าพี่จ๊ะเอ๋ครับกำลังดูสินค้าพี่จ๊ะเอ๋กดเลยครับพี่จ๊ะเอ๋ พี่สุกดไปแล้วใช่ไหมครับ กดตะกร้าให้หน่อยครับ มันขึ้นว่าขายแล้ว30ชิ้นนะ โอ้ยไม่ใช่พี่30ชิ้นคือ ยอดเก่าหรือเปล่า <laughs> จริงๆ อันนี้ผมพูดจริงๆมาได้แค่4จริงๆ ไม่ได้โกหก อันนี้พูดจริงๆ พูดตรงๆเลย ตอนนี้มันได้แค่4บ้าน ตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อน มันเป็นอันเก่าหรือเปล่าครับ ตอนนี้เพิ่งได้5บ้านครับ5บ้าน เพิ่งได้5ชิ้น สินค้าที่ได้5บ้านเองครับ ตะกร้ามันขึ้นไป10มีคนกดดูครับ มันเป็นคนกดดู พี่แพรรี่ขายไว้เมื่อวาน ใช่ๆพี่แพรรี่ขายไว้เมื่อวาน
เด็กหญิงดูซาบสัน
มานิดหนึ่ง ได้รับของแล้ว4ชิ้นใหญ่มากโอ้โห จริงเหรอ ได้4ชิ้นเลยเหรอโอ้เยอะนะ เยอะนะครับ อ่ะลองดูลองกดดู ลองกดดูครับ มันแซ่บจริงๆ วันนี้ผมขอแค่10บ้านพอ เป้าหมายคือ10บ้าน เดี๋ยวพาไปดูว่าทอดสดๆใหม่ๆมันเป็นยังไง เดี๋ยวกดไปก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการทำกดก่อน <laughs> เนี่ยถ้าสมมุติว่าขายไม่ทันเวลาเนี่ย ก็ไม่ได้ไปธนาคารกับเขา ไม่ได้ไปในเมืองกับเขา วันนี้สั่งแล้วค่ะ2แพ็ค อร่อยมาก พี่ฟอร์ดอยากให้มาสั่งในตต.มันคุ้มกว่า สั่งในตต.มันมีส่วนลด ปลาแซบอีหลีบ่ครับพ่อค้า จริงครับแซบได้รับของวันนี้เลยเห็นไหมล่ะ ถ้าพี่สั่งวันนี้ ถ้าพี่สั่งวันนี้ส่งวันนี้เลยนะครับ ถ้าพี่สั่งวันนี้ส่งวันนี้เลยนะครับพี่ ถ้าสั่งพรุ่งนี้ก็ต้องโอ้ มันแบบ ต้องรอ สั่งวันนี้ได้วันนี้เลยเพราะว่าทำของวันนี้ครับสดใหม่ครับสดใหม่เลย สั่งวันนี้ส่งวันนี้ ได้เลยไม่เกิน2วันได้ทานปลาแน่นอน กดไปเลยครับพี่ คนกำลังซื้อสินค้า7คนกำลังซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้โอ้โห ไหนดูซิจริงหรือเปล่า อุ้ย6คนแล้ว โอ้ย6บ้านแล้ว6บ้านแล้ว โอ้ยน่ารักมาก ใครกดวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับขอให้ทานปลาอินทรีให้อร่อยแล้วก็อย่าลืมเอามาเม้นด้วย เดี๋ยวจะไปตอบเม้นเลย เอารูปมาเม้นใต้แอป ฟ้าเดี๋ยวจะตอบเม้นเลย สั่งแล้วค่ะขอบคุณครับพี่ T&M พี่ T&M ขอบคุณมากครับน่ารักนะ พูดแบบน้ำไหลไฟดับยังไงก็ต้องได้10บ้านวันนี้พี่ อย่างน้อยต้องได้10บ้านครับ อุ้ย7บ้านแล้ว7บ้านแล้ว7บ้านแล้ว เตรียมเลยนะครับพี่บอกเลยว่าอีกไม่กี่วันกี่เดือนเนี่ยหัดไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะได้ไลฟ์ขายบ่อยๆ ตัวพี่เองได้รับปลาแล้วค่ะวันนี้เห็นไหมล่ะได้รับปลาเร็วไหมไม่มีปลอมครับสั่งตอได้เร็วที่สุด สั่งตอได้เร็วที่สุดพี่ ให้กำลังใจเดี๋ยวเมียวีนอุ้ยขอบคุณครับพี่แม่หน่อยแม่หน่อยแม่หน่อย พี่อัญชลี ขอบคุณครับคุณไพรวันวรรณบุตรนะครับ ไม่ต้องแอบมาส่องหรอก กำลังขายอยู่ <laughs> ไม่ต้องมาส่องหรอกขายได้อยู่เหมือนกันแหละ นี่เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวทำยอดให้วันนี้ อ่ะมาแล้วครับ ขออีก2บ้านพี่ขออีก2บ้านเดี๋ยวจะพาไปดูเลยตั้งแต่วิธีการทอด ปลา จะพาไปดูตั้งแต่วิธีการทอดปลาเลยโอ้ยไม่ต้องมาส่งดอกกรงดอกกุหลาบหรอกรู้แล้วว่ารักน่ะ เอาพี่กดมาเลยคนกำลังซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้10คนนะครับอ่ะ เอ้ยแฟนมาดูว่ะ เท่าไหร่แล้วเนี่ยเท่าไหร่แล้ว หุยเอาดี จริงวะเนี่ย โอ้ย รอดแล้วรอดแล้ว <laughs> เอาว่าไงพี่ creator <laughs> อ่ะ สั่งมาเลยครับสั่งมาเลยพี่คุ้มมาก เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู กดครับกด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 เลย <laughs> พี่ละออแม่ละออสั่งหรือยังปลาเนี่ยแซ่บๆเลยนะครับสั่งหรือยัง อร่อยนะ สั่งแล้วค่ะอุ้ยขอบคุณครับพี่หนูนาพี่หนูนารอรับได้เลยนะครับบอกเลยว่าของตอตอเนี่ยจะต้องดูแลแบบ เป็นพิเศษ สั่งในตอตอได้ไหม ไม่ได้ครับต้องสั่ง เดี๋ยวผม จะบอกไงดีเนาะ ถ้าทำไม่เป็นก็ไม่เป็นเลยนะกับตอตออ่ะ ต้องให้ลูกหลานบอกครับอยู่ข้างบ้านอ่ะบอกมันสามารถแบบ แป๊บเดียวจ่ายได้เลยอะไรเงี้ย พ่อค้าหน้าจิ้มลิ้ม พ่อค้าหน้าปลาอินทรี เอาพี่ตาจะไปแล้วเหรอ
ได้แล้ว
เฮ้ยทุกคนช่วยหน่อยผมจะได้ไปด้วยเนี่ย
แค่อาบน้ำอยู่
ทุกคนขออีกนิดนึงสวัสดีครับพี่เต้าทรู
เฮ้ยพี่เต้าทูซื้อปลาหรือยังอ่ะ
พี่เต้า สั่งในตอหุย สั่งในตอตอ มีค่าส่ง เอาเหรอครับ แต่ว่ามันได้เร็วพี่ จริง
สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้แล้ว
สั่งในตอมันมีค่าส่งอะมันได้เร็ว กว่าที่อื่น เพราะว่าตอตอแบบมันเลิศ <laughs> พ่อค้าหล่อปลาก็อร่อยอ้าวอันนี้ผมพอทราบนิดหนึ่งครับแต่ว่าใครที่กดตะกร้าวันนี้นะครับได้ของเร็วๆนี้แน่นอน แฟนส่งดอกกุหลาบให้ทีๆเลยแน่นอนอยู่แล้วครับผมมัน ไม่ธรรมดา พูดไปเรื่อยครับการที่เราพูดไปเรื่อยเนี่ยมันจะทำให้เราได้ออเดอร์ปลาอินทรีเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องพูดไปเรื่อย ค่าส่ง29 บาทเอง เห็นไหมล่ะ 1,000 คนครับไม่มีนะของฉันฟรีสั่งมาเมื่อวานหุ้ยจริงเหรอครับลูกค้าใหม่หรือเปล่าครับ ตอรู้วันส่งใช่ TikTok รู้วันส่งแน่นอนใครที่สั่งปลาวันนี้บอกเลยว่าได้ทานแบบเร็วๆนี้แน่นอนนะครับพี่เพราะฉะนั้นแล้วกดวันนี้เลยนะครับสวัสดี 1,100 คนด้วยนะครับโอ้โห my god
ลืมสั่งปลาด้วยนะครับ
อ่ะผมขออีก7บ้านพอผมขออีก7บ้านพอครับวันนี้
ตอนนั่งไลฟ์ขายอะไรเงี้ยเนี่ย
แม่จ้อมาแม่จ้อกดปลาอินทรีไปทานหน่อยครับแม่จ้อครับผม แม่จ้อปลาอินทรีอร่อยนะ แม่จ้อต้องกดไปทานแล้วนะครับเป็นปลาอินทรีของพี่แพรรี่
ส่งไวด้วย
สดๆใหม่ๆเลยครับเพิ่งทอดวันนี้เลยทอดแล้วส่งวันนี้เลยพี่ ได้ทานแบบเร็วๆนี้แน่นอนลูกค้าต่อๆนะครับบอกเลยว่าได้ทานเร็วๆนี้แน่นอนถ้ากดไปวันนี้นะครับใหม่กี่โมงฉันซื้อกับพี่แพรตลอด
ไม่จริงไม่จริง
เอาเหรอครับ
ไม่มีหลักฐานไม่
ว่ะ อยู่บ้านพี่แพรเหรอครับใช่ครับอยู่บ้านพี่แพรครับ อยู่บ้านพี่แพรรี่ครับ พี่ละออกด1แพ็คค่ะ พี่ละออกดไป1แพ็คเลยครับ อยากทานเจ้าของปลาอุ้ย พี่แพรรี่เหรอครับพี่เอ้ย แม่เจ้าบอกว่าอยากทานเจ้าของปลา เจ้าของปลาคือพี่แพรรี่ครับผม
อืมใช่
ร้องเพลงให้ฟังก่อนค่ะกดตะกร้ามาก่อนครับผมขออีก7บ้าน ถ้าได้7บ้านผมจะร้องเพลงให้ฟัง เอาที กดไปแล้วครับ2แพ็คอุ้ยขอบคุณมากครับมีกี่ชิ้นนะครับผมบอกเลยว่ามันแล้วแต่นะครับว่าเราจะได้กี่ชิ้นคือจริงๆอ่ะผมจะใส่ให้ น้ำหนักเท่ากันหมดเลย400กรัมครับใส่มาแล้ว400กรัมคุณอาจจะได้3ชิ้นแต่เป็น3ชิ้นที่แบบ เท่าฝ่ามือหรือไม่ก็ได้5ชิ้นแบบนี้ครับ5ชิ้น400กรัมครับอาจจะได้ชิ้นประมาณเท่านี้เท่านี้เท่านี้เนี่ยแบ่งเท่าๆกันก็น้ำหนักเท่ากันครับ400กรัม อยู่ที่ดวงครับ แต่จริงๆมันก็อร่อยหมด ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เนื้อแน่นหมดครับ นี่ดูเลย แซ่บ คุณกินที่บ้านคุณกินน้ำจิ้มแบบไหน คุณเอาไปจิ้มน้ำจิ้มแบบนั้นเลยครับ อย่างบ้านพี่แพรรี่อะฟออยู่อะจะเป็นแบบชาวจันทร์เนาะเมืองจันทร์เขาจะกินแบบ ซีฟู้ด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห มาละมาละ
กี่ออเดอร์แล้วเนี่ยกี่ออเดอร์เนี่ย
5เอง
เออน้อยจังอะ
<laughs> 5เอง
ต้องช่วยกันก่อนแล้วครับ
เนี่ยทุกคน ที่บ้านคุณอาจจะกินน้ำพริกแบบพริกเกลือใช่ไหมเฮ้ย พริกเกลือพริกผงอย่างเงี้ยปะถ้าเป็นแบบนั้นเหลือ30 บาท
อืม
สั่งไม่ได้เอ้ยไม่จ้อ โห
ระดับไม่จ้อ
น้อยจังกดบางคนที่บ้านเขาอาจจะกินกับน้ำจิ้มพริกเกลือเข้าใจปะทุกคนกินกับพริกผงน้ำปลาชูรสอะไรเงี้ยแบบผสมกัน แต่ที่นี่เขาจะกินแบบกับน้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคนอร่อย กินกับส้มตำ ยำอะไรเงี้ย แซ่บ เพราะฉะนั้นเราต้องกดเลยครับเพราะว่าเรากำลังทอดแล้วรอส่งวันนี้เลย รอส่งวันนี้เลยนะครับเนี่ยพอแพ็คเสร็จปุ๊บเรารอส่งเลย ส่งวันต่อวันครับไม่มีค้างส่งวันต่อวันเลยสดๆใหม่ๆแบบนี้เลย อะไรนะน้ำพริก เกลือคนจันทร์จะเป็น feel แบบน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่แล้วมันกินแล้วมันแซ่บอ่ะทุกคนมันเหมือนอยู่อีสานอ่ะเพราะว่ามันมีความแซ่บ แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่เขานะแบบ แซ่บ กินกับพริกเกลือเด็ดเดียวโอ้โหน้ำพริกอุ้ย ที่สุดครับ เอ้ยใครด่าแม่จ้อเนี่ย
เออ
มีใครด่าแม่จ้อเนี่ย แม่จ้อเอาเงินเปย์ผู้หมด
เออ
แม่จ้อว่า
เรียบร้อย
ทุกคนอย่าไปว่าแม่จ้อแม่จ้อน่ารักนะจริงๆ
ใช่
แม่จ้อเป็นคนน่ารักแต่แกแกล้งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยอย่าไป วีนแม่นะ เดี๋ยวแม่วีนกลับเดี๋ยวแม่เอาลงหลุมหมดนะ
เออ
จริงแม่จ้อน่ารักพี่เพรรี่ชอบแซวแม่จ้อ
ไม่ชอบจิกกัน
ใช่แม่จ้อพี่เพรรี่เขาชอบแกล้งกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาเคยเจอกันแล้วแต่ฟอยยังไม่เคยเจอแม่จ้อครับแต่แม่จ้อต้องสั่งปลาก่อนนะครับ แม่จ้อต้องสั่งปลาก่อน อ่ะไหนดูซิตอนนี้กี่บ้านแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มาอ่ะทุกคนผมขออีก 5บ้าน
เริ่มเลยเริ่มเลย
จะพาไปเลย พี่ไปเรียกอาบน้ำเสร็จพอดีเดี๋ยวผมพาไปเลย ครอบครัวฟอร์ดจะเป็นเจ้าภาพกฐินเหรือคะใช่ใช่ อย่าลืม ใครที่เป็น creator อันนี้ผมพูดตรงๆในนี้มี creator ไหมอ่ะใครเป็น creator กด1มาครับ ใครเป็น creator กด1มา ในไลฟ์นี้ใครเป็น creator กด1มาให้ผมหน่อยครับอ่ะพี่เต้าทูแล้ว1ใช่ไหม ผมจะบอกวิธี ผมมีวิธี ในนี้มีคนเป็น creator ไหมครับชอบทำคลิปทำอะไรลงโซเชียลมีไหมครับ <coughs> ทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็นตออีกหลายๆแอปอะไรเงี้ย มีใช่ไหมผมบอกเลยนะว่าให้กด ลองกดอันนี้ไป วันนี้พี่แพรรี่ให้เป้ากี่แพ็คครับ โห50ตอนแรกแกบอก101แต่ฟอร์ดรู้ว่า101ยังไงก็ไม่ถึงหรอกวันเนี้ย ฟอร์ดขอแค่แบบอ่ะขอแค่20-30พอ เจจ้อเป็นคนดีจริงครับเจจ้อเป็นคนดี ยังครับยังไม่ถึงครับตอนนี้ยังไม่ถึง อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำยังไง คุณลองสั่งปลาอินทรีไปทานดูนะครับแล้วคุณเอาไปรีวิวบอกเลยว่ายอดวิวคุณขึ้นแน่นอนเพราะว่าปลาอินทรีเป็นสินค้าที่แบบมีคนรู้จักเยอะทุกคนเอาไปทำรีวิวเอาไปทำอะไรเงี้ย creator บอกเลยว่าโอ้ ยอดพุ่งขึ้นแน่นอนแล้วพี่แพรรี่เวลาเห็นน่ะพี่แพรรี่จะไปคอมเมนต์ไปแชร์อะไรให้อยู่แล้วเตรียมเลย creator เหรียญขึ้นเยอะแน่ จริงเป็นสินค้าที่แบบกำลังเป็นกระแส ไม่ทานไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นต้องกดไปรีวิวครับกดไปรีวิว อร่อย มันอร่อยมันอร่อยจริงๆแล้วคุณรีวิวแบบตามสไตล์คุณได้เลย เห็นไหมล่ะนี่แหละวิธีการนะผมจะบอก แล้วสินค้าเขาอร่อยอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่แพรรี่ไป repost ไปอะไรอย่างนี้แน่นอนถ้าพี่แพรรี่เห็นนะ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วกดเลยครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทอดปลาอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ได้ฟังเพลงอีกหนึ่งเพลง สั่งไปละเมื่อวาน1แพ็คป1โอเคครับพี่เต้าทูน่ารักมาก ยังไม่เคยเห็นพี่เต้าทูเลย อ่ะกดมาเลยครับกดมาเลยขออีกแค่5บ้านเท่านั้น ยังไงก็คุ้มพี่ที่ขายพารานี้อ่ะ เพราะว่าถ้าพี่ไปซื้อตามร้านอาหารเงี้ยโอ้โห แรงกว่านี้นะ เพิ่งสั่งไปค่ะวันนี้เป็นกำลังใจให้ ขายได้ยอดปังๆค่ะอุ้ยขอบคุณมากครับเนี่ยพี่เต้าทูเนี่ยน่ารักมาก ทุกคนเลย ใครกดวันนี้นะครับ ขอให้เฮงๆปังๆ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดแล้วพูดไปเรื่อยแล้วครับ เพิ่งสั่งไปเอ้ยน่ารักมากเลย พี่นะ นาเดียเหรอครับพี่นาเดีย ปลาสดอร่อยมากเห็นปะล่ะพี่ตะไม่สบายดีขึ้นหรือยังครับ ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้ว ไม่มีปลายทางครับถ้ามีผมพูดนะถ้าสมมุติว่าส่งปลายทางอ่ะอันนี้จะอธิบายให้ฟัง อุ้ยทุกคนผมขออีก2บ้านได้ไหม ขอ2บ้านได้ไหมครับ แป๊บหนึ่งนะผมปักให้อีกนิดนึง เมื่อกี้ว่าอะไรนะ ตามร้านอาหาร 2-3 ชิ้นโอ้โหจริงแพงนะ อ่ะมีปลา ขายปลาพี่แพรรี่ครับผมจะพูดให้ฟังถ้าเก็บเงินปลายทางอ่ะถ้าสมมุติว่าส่งเก็บเงินปลายทางใช่ไหมถ้าผมส่งอันนี้ไปอ่ะ แล้วคนที่ อยู่ปลายทางไม่รับสินค้าใช่ไหม แล้วสินค้าตีกลับมา ปลาเสียเลยไม่มีคุณภาพเลยคือส่งไปก็ไม่มีความสดแล้วกลับมาอย่างเงี้ยก็คือตัวนี้ก็คือแบบใช้ไม่ได้แล้วนะส่งให้ลูกค้าอีกรอบไม่ได้แล้วสินค้าเสียหายครับเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่มีการ เก็บเงินปลายทางครับเราเลยต้องสั่งจ่ายให้เรียบร้อยเลยจิ้มจ่ายจบเรียบร้อยเลยครับ ปกรณ์ให้ลูกสาวสั่งแล้วเด้ออุ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ และบอกเลยนะครับใครที่กลัวผู้ใหญ่ที่กลัวเรื่องมิตรนะครับมิจฉานะครับสั่งกับตตไม่มีมิจฉาแน่นอนเพราะว่ามิจฉาไม่สามารถมาไลฟ์สดขายแบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจได้เลยว่าการสั่งกับตตเนี่ย มันจะได้ของ 100% ไม่โดนหลอกแน่นอน ใช่ นะครับ อันนี้ผมพูดสำหรับคนที่กลัวมิตรนะครับมิจฉานะปลานี้เป็นปลาอะไรปลาอินทรีครับปลาอินทรีแดดเดียวนะครับทอดให้สำเร็จเลยนะครับแค่ไปถึงคุณลูกค้าลูกค้าก็สามารถแบบ อุ่นหุงอุ่นต้มตุ้ม หุงอุ่นต้มตุ้ง หุงอุ่นต้มนึ่งได้เลยแล้วแต่ลูกค้าจะเอาไปทำอะไรแบบจริงๆมันเวฟนิดเดียวก็ กินได้แล้วทานได้แล้ว <laughs> นะครับ ทุกคนผมขออีก2บ้านได้ไหมอุ้ยใครกดเนี่ย โห สุดยอดสุดยอด ทอดซ้ำได้ไหมถ้าทอดซ้ำนะครับต้องทอดด้วยไฟที่แบบเบาๆเพราะว่า ทอดให้มันมีความกรอบอีกนิดหนึ่งก็ได้ทุกคนทอดให้มันมีความกรอบอีกนิดหนึ่งมันจะแบบกินแล้วแบบ นั่นแหละ1ถุงได้5ชิ้นไหมแล้วแต่ครับว่า ปลาชิ้นนั้นอ่ะจะใหญ่ขนาดเท่าไหนเพราะว่าปกติเราใส่ไป ไม่เกิน5ชิ้นหรอกแต่ได้ประมาณ 3-5 ชิ้นครับประมาณนี้ถ้าทุกคนที่ได้3ชิ้นอ่ะคือจะได้ชิ้นที่ใหญ่มากใหญ่เท่านี้ เมื่อเช้าที่ฟอร์ดกินอ่ะเท่าฝ่ามือเลยนะ แต่ฟอร์ดอยากเอามาให้ดูว่าแบบมันได้เท่านี้ได้เยอะจริงๆได้เยอะมากเนี่ย ใหญ่เท่าหน้าเลยอ่ะ กินได้กี่มื้ออ่ะกินได้โอ้ได้5มื้อพี่ ได้5มื้อคุ้มเลย กินได้5มื้ออ่ะอุ่นไว้แช่ตู้เย็นไว้ฟรีซไว้จบเลย ฟอร์ดล่ะชิ้นเท่าไหร่อุ้ยขายไม่ได้ครับอันนี้ของแรโดนวีนแน่ นะทุกคน ซื้อเลยซื้อเลยคุ้มมาก ถ้าใส่หม้อทอดไร้น้ำมันอร่อยมาก อันนี้คือเป็นวิธีที่ถูกต้องเลยครับเพราะว่าที่บ้านฟอร์ดมีหม้อทอดไร้น้ำมันทุกคนเอาเข้าอีกนิดนึงอ่ะเอาไป สัก2ชิ้นอ่ะเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน นิดนึงถุงหนึ่งถุงละกี่กรัมครับ400 up ครับ400บวกบวก400กรัมบวกบวกครับคุ้มมาก แพ็คหนึ่งหมดตั้งแต่มื้อแรกแล้วครับน้องฟอร์ดเห็นไหมล่ะเพราะว่าปลาอร่อย เพราะว่า พูดไปเรื่อยอีกแล้ว เพราะว่าปลาเราเนี่ยอร่อย พี่เลยแบบกินได้แบบมันสามารถกินเล่นได้อะใครที่แบบไม่ชอบกินข้าวแต่ชอบกินกับอะไรเงี้ย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันก็ feel แบบอาหารทะเลอะทุกคนกุ้งหมึกอะไรเงี้ยกินแบบเนี้ยเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มคือแบบโอ้โหทุกคนเคยเห็นเนื้อปลา เนื้อปูที่มันแน่นๆปะอันนี้ feel นั้นเลยอะเหมือนเนื้อปลาทูที่มันแน่นๆอะอันเนี้ยกินแบบกับข้าวแหม หิว เนื้อปลาแน่นๆใช่ครับ เนื้อปลาแบบแน่นๆ อ่ะ ขออีก 4โอ้ยขออีก3บ้าน ขออีก3บ้านพอ ราดน้ำยำแซ่บๆใช่ถ้าได้อีก3บ้านก็คือ ทะลุเป้าละพอละแล้วก็จะไลฟ์เรื่อยๆไปเรื่อยครับ ทะลุเป้าถือว่าสุดยอดนะทำได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับ มันผสม แต่100บ้านมันเยอะไป สวัสดีครับพี่ศรีวิไลพุทธิวงศ์นะครับกำลังกดสั่งออเดอร์ไป1ออเดอร์นะครับ เอาให้ถึง100แพ็คเลยครับโอ้โหแม่ละออต้องมากดสัก50นะครับถ้าให้ถึง100แพ็คเนี่ย อ่ะกดเลยครับ ที่ให้ไอ้นี้หนีไปใส่ ถ้าไม่ถึง100บ้าน บ้านไม่ให้นอนด้วยค่ะ แรงมาก ป้าสั่งแล้วค่ะลูกขอบคุณมากครับป้าตา พี่แพรรี่บอกว่าถ้าไม่ถึง100บ้านอ่ะไม่ให้นอนด้วย ไม่เป็นไรนอนอยู่ลงก็ได้พี่แพรรี่ฝันนอนอยู่ลงก็ได้ ถ้าใจร้ายใจดำขนาดนั้นอ่ะ ขอบคุณพี่สุธัญญานะครับสุธัญญากำลังกดสั่งออเดอร์อีก1ออเดอร์นะครับตอนนี้ โอ้ยอีก2บ้านครับอีก2บ้านจะถึง จะได้15บ้านนะครับอีก2บ้านจะได้15บ้านนะครับ สุดยอดมาก ได้20บ้านก็ถือว่าโอเคอยู่นะถ้าได้20บ้านอ่ะ ถือว่า กดสั่งก่อนนะครับสวัสดีครับพี่ต้นปัทาใช่ไหมครับ พี่ณัฐรินอะไรหรือเปล่าเนี่ย พี่แพรรี่ใจร้ายกับน้องได้ไงจริงใจร้ายมากเนี่ย โห มาครับขออีกสัก2บ้านแล้วกัน อ่ะไป สิให้อ้ายหนีไปใส่ คันแม่นตายก็ยังฮักคือเก่า สวัสดีครับกดตะกร้าให้ผมหน่อยเร็วเดี๋ยวพาไป ร้องเพลงเนี่ยฟอร์ดจะได้ไปกับเขาไหมเนี่ยจะไปข้างนอกใช่ไหมพี่ โอเค ขายได้100บ้าน iPhone 1เครื่อง อะไรนะ ขายได้ อุ๊ยใครอ่ะ กินคู่กับน้ำพริกเดี่ยวๆอร่อยน่าดูใช่ครับอร่อย นอนนอกห้องโอ้โหอย่าให้นอนนอกห้องเลยครับนอนนอกห้องก็คือยุงกัดไปหมดแล้วเนี่ย นอนนอกห้องก็คือยุงกัดไปหมดแล้ว สิเป็นสิตายจึงได้ก็สิฝืน พี่แพรรี่ไม่ใจร้ายหรอกฝึกความอดทนและความเพียรพยายามของพ่อค้าหน้าใหม่ไงครับ อันนี้ดีนะครับ มือนี้ดี เพราะว่า ความเก่ง 1% ดวง 1% 98% ที่เหลือคือความขยันหมั่นเพียร บายดร.แสงสุขนะครับ ปลายฟ้าเลยเดี๋ยวรอเขาก่อนนะครับเดี๋ยวรอเขาเปิดมาเรื่อยๆเดี๋ยว คุณแฟน ตั้งคนแรงช่วยกันเด้อพี่น้อง <laughs> ทุกคนกดเลย ขออีก2บ้านอะอย่างน้อยก็ได้สักแบบ18บ้านนะ ได้สัก18บ้านก็ยังดี เริ่มเลย ไลฟ์ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละดิ้นรนไป ตื้อลูกค้า <laughs> ตื้อลูกค้าไป พี่มีนาสาวคอนหวังณอยุธยากำลังกดดูสินค้าครับ พี่อาชิกำลังดูสินค้าดูไม่ได้อย่างเดียวนะครับพี่ต้องกดด้วย <laughs> อ่านให้หมดเลย หุย เอาแล้วเอาแล้ว18บ้านแล้วครับตอนนี้ ร้องเพลงปานีให้ฟังก่อนครับเดี๋ยวกดเอากดก่อนกดก่อน ขายไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ได้เองสั่งแล้วค่ะอุ้ยพี่คนเองขอบคุณมากครับ พี่คนเองวะ ร้องเพลงขายเลยค่ะน้องฟอร์ดได้เลยได้เลย ต้องกดให้ถึงยอดก่อนไม่งั้นไม่แบบไม่ร้องนะ ใช่ พี่หลองดาวครับพี่หลองดาวกำลังกดดูสินค้าพี่ไม่ต้องตัดสินใจอะไรเยอะเลยซื้อเลยพี่อร่อย จริง ผมลองทานดูแล้วเมื่อเช้าแซ่บ ไม่งั้นไม่กล้ามาขายหรอก เสียชื่อฟอร์ดปกรณ์หมดด้วย <laughs> อ่ะ เฮ้ยเหลืออีก2บ้านนี่อีก2บ้าน สั่งในบ้านฟ้าแล้วลูกเนี่ยผมบอกเลยนะใครที่กลัวแบบว่าโดนหลอกโดนมิดอะไรเงี้ยโดนมิจฉาทักมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย บอกเลยว่าสั่งกับตตเนี่ยได้ 100% 100% เลยเพราะว่าตตเขาแบบ ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีถึงจะมีค่าส่งนิดหน่อยเพิ่มมา20กว่าบาทก็ไม่เป็นไรแต่บอกเลยว่ารับประกันว่าได้ของชัวร์ 100% นะครับ อะไรเนี่ย มาเล่นอะไรโอ้ยบอเล่นดอกคนสิขายของสิมาเล่นอย่างโอ้ บล็อกบล็อกบล็อก บล็อกให้เบิร์ด นี่เห็นปะล่ะบล็อกไปแล้ว สั่งแล้วค่ะอุ้ยขอบคุณมากครับพี่ปายเหรอครับพี่ปาย ขายได้กี่บ้านแล้วครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับแป๊บนึง ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ได้19บ้านนะครับทุกคน ผมให้ตัวเองหน่อยนะครับเก่งมากเลย เกิน10บ้านก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ขายได้19บ้านแล้วครับฟอร์ดอะไรดังแก๊กๆอ๋อเก้าอี้ครับ หาชุดไม่ได้ ไมค์กอล์ฟเหรอครับอุ้ยพี่กอล์ฟทำไมพี่เปลี่ยนรูปใหม่อ่ะ ฟอร์ดตกใจหมดเลยนึกว่าใคร ขายของเก่งเจ้าใช่ครับ วันหนึ่งได้ถ้าวันนี้ได้20บ้านก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ตอนแรกผมตั้งไว้แค่10นะตอนแรกคิดว่าจะขายไม่ได้ด้วยซ้ำ อ่ะ ตอนนี้นะครับ ขายไปได้19บ้านแล้วนะครับ อีกหนึ่งบ้านแล้วกันอีกหนึ่งบ้านแล้วกันหรือว่าระบบมันไม่เด้งวะ อ่ะทุกคนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวช่วยกันหน่อยเร็ว เดี๋ยวต้องไปขอเพลงแล้วบอกว่าพี่ครับเปิดเพลงนี้ให้หน่อย พี่วานเกยตื้นและคนอื่นกำลังดูสินค้าหมายเลข1นะครับวันนี้แม่มีแค่สินค้าหมายเลขเดียวนะครับเพราะว่า โห เขาทำงานไวมากเลยเนาะ อึ้งเลยอ่ะ เดี๋ยวฟอร์ดต้องแบบเก็บไว้ศึกษาข้อมูลไว้ละ ว่าแบบทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะ โหทีมงานเขาหลายชีวิตมากเลยนะครับ อันนี้ต้องยอมอุ้ยพี่แกมสวัสดีครับพี่แกมขอบคุณมากครับ คือต้องยอมรับเลยว่าพี่แพรรี่เป็นคนเก่งมากอันนี้พูดตรงๆนะเป็นคนที่เก่งมากอ่ะอันนี้ฟอร์ดนั่งอยู่แบบแล้วดูเขาทำงานอ่ะทุกคนอุ้ยขนลุก ขนลุกเลย แล้วแบบดูดิลูกน้องกี่คนอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17โอ้โห ทุกคนเกือบ20คนอ่ะแล้วเขาแบบเลี้ยงดูลูกน้องได้ด้วยการแบบ ขายของอ่ะ สุดยอดอะทำให้แบบธุรกิจครอบครัวมีอะไรทำอะ ไม่ธรรมดานะครับปกติคนเราอะถ้ามันจะรวยรวยคนเดียวก็ได้อะแต่แบบเขาก็ไม่ทิ้งอะ ไม่ทิ้งครอบครัวอุ๊ยทุกคน กดตะกร้าพูดแล้วซึ้งขนาดนี้กดตะกร้าเร็ว <chuckles> อย่าตีดราม่าเลย อะ อีกหนึ่งบ้านได้ไหมอะอีกหนึ่งบ้านได้ไหมเดี๋ยวพาไปดูละทอดปลาละ สบู่แล้วอุ๊ยสบู่อีกตั้งเดือนกว่านู่น มันต้องเทสมันต้องแก้อีกเยอะอยู่ครับ นี่ดูดิ กดอีกหนึ่งบ้านได้ไหมล่ะใครใจดีกดอีกหนึ่งบ้านได้ไหมล่ะ เออ นะกดอีกหนึ่งบ้านนะครับขออีกนิดนึงแล้วกัน พูดแบบนี้ รักเขาละสิเอาถ้าไม่รักจะมาอยู่ทำไมล่ะเออดูสิตื่นมาก็มีแบบคนทำกับข้าวให้กินแม่ทำกับข้าวให้กินโอ้โหสบาย นี่เราพูดเก่งจนพี่ต้องกดเออเห็นปะล่ะใช่ไหมพูดไปเรื่อยครับพี่แกม <chuckles> พูดไปเรื่อยฟอร์ดหล่อเก่งครับอันนี้ฟอร์ดพอทราบอยู่ครับไอ้เรื่องแบบหล่ออะไรเงี้ยฟอร์ดพอทราบอยู่ครับ <chuckles> พูดเล่นพูดเล่น เนี่ยเก่งมากทุกคน เราต้องแบบช่วยกันนะครับช่วยกันกดนะครับเพราะว่านานๆทีฟอร์ดจะได้มาไลฟ์แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้อยู่นานแล้วอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะกลับแล้วครับเพราะว่าที่บ้านก็จะเปิดซื้อข้าวแล้วต้องไปช่วยที่บ้านแล้วก็จะขึ้นมาอีกทีเป็นที่18ครับ ขึ้นมา